เจาะลึก Motor Expo 2025 เทียบยอดจอง Motor Expo 2024 สงครามราคาเดือดกว่าเดิม Toyota เจ้าตลาดนั่งไม่ติด Honda ต้องงัดไม้ตาย BYD เจอผู้ท้าชิงเบอร์ใหญ่ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาเจอกันอีกครั้ง วันนี้วันที่ 3 ธันวาคม 2025 เราอยู่กันท่ามกลางสมรภูมิที่เรียกว่า Motor Expo 2025 ครับ ถ้าใครจำปีที่แล้วได้ Motor Expo 2024 คือปีแห่งประวัติศาสตร์ ยอดจองถล่มทลาย 54,513 คัน สูงที่สุดในรอบ 11 ปี ตอนนั้นเราคิดว่านั่นคือที่สุดแล้วใช่ไหมครับ เราคิดว่ารถ EV จีนถล่มราคาจนตลาดพังพินาศแล้ว แต่ผมบอกเลยว่า คุณคิดผิด ปี 2025 นี้ มันไม่ใช่แค่การลดราคา แต่มันคือการฆ่าแกงกันด้วยนวัตกรรมครับ วันนี้ผมจะพาไปถอดรหัสละเอียดเทียบกันช็อตต่อช็อต ระหว่างตำนานปี 2024 กับความบ้าคลั่งของปี 2025 ใครที่กำเงินรอซื้อรถปีนี้ต้องฟัง สเปคคันไหนหลอกตา คันไหนของจริง และคำแนะนำสุด Exclusive ซื้อเลยตอนนี้ หรือรอปีหน้า คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ แต่อัดแน่นด้วยข้อมูลระดับ Research เตรียมกาแฟให้พร้อม แล้วไปลุยกันเลย ย้อนดู Top 10 แบรนด์ยอดจองสูงสุด Motor Expo 2024 อันดับ 10 Neta 2,016 คัน บวก 368 วันสุดท้าย ทุบสถิติเดิมของตัวเอง ซึ่งมียอดจอง 1,766 คัน ด้วยรุ่น Neta V2 และ Neta X ที่ราคาน่าคบหา อันดับ 9 GWM Great Wall Motor 2,060 คัน บวก 489 วันสุดท้าย ทำเซอร์ไพรส์วันสุดท้ายพุ่งขึ้นมาติดท็อป 10 ได้อย่างเหลือเชื่อ หลังจากที่หลุดอันดับไปไกลในช่วงแรก อันดับ 8 Nissan 2,229 คัน บวก 355 วันสุดท้าย หักปากกาเซียน หลายคนมองว่าเงียบ แต่กลับทำยอดได้ใกล้เคียงปีที่แล้ว พระเอกคือรถตู้เซเรนาที่เพิ่งเปิดตัว อันดับ 7 Mitsubishi 2,609 คัน บวก 630 วันสุดท้าย สร้างเรื่องมหัศจรรย์ ทุบสถิติปีที่ 1,750 คันแบบขาดลอย เพิ่มขึ้นเกือบพันคัน ยอดพุ่งกระฉูด อันดับ 6 Deepal 2,756 คัน บวก 679 วันสุดท้าย ยังคงรักษาฟอร์มหัวตารางได้ดี คนเข้าบูธเยอะมากด้วยรถรุ่นใหม่และรุ่นเดิมที่ราคาและหน้าตาดี อันดับ 5 MG 3,311 คัน บวก 889 วันสุดท้าย วันสุดท้ายวันเดียวกวาดไปเกือบ 900 คัน ขนทัพรถมาครบทั้ง EV และไฮบริด รักษามาตรฐานยอดจองได้ อันดับ 4 GAC Aion 3,668 คัน บวก 600 วันสุดท้าย ยึดอันดับ 4 ไว้อย่างเหนียวแน่น ด้วย Aion Y Plus ที่ปรับราคาลงทำให้คนแห่จองกันอย่างล้นหลาม อันดับ 3 Honda 5,081 คัน บวก 911 วันสุดท้าย ยอดจองทะลุ 5,000 คัน Honda ยังคงแข็งแกร่งด้วย line-up รถที่ดูดีทั้งค่าย โดยเฉพาะ Honda HR-V ใหม่ ที่ดึงดูดลูกค้าได้มหาศาล อันดับ 2 BYD 6,917 คัน บวก 1,678 วันสุดท้าย สถิติจองวันเดียวสูงสุด วันสุดท้ายวันเดียวฟาดไป 1,678 คัน รวมทั้งงานเกือบ 7,000 คัน ถ้ารวมแบรนด์ลูกเดนซ่าจะทะลุ 7,500 คัน ยืน 2 ในตลาดไทยอย่างแข็งแกร่ง อันดับ 1 Toyota 8,297 คัน บวก 1,217 วันสุดท้าย แชมป์ตลอดกาล ครองอันดับหนึ่งตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้าย ทุบสถิติของตัวเองแบบกระจุย ทำยอดจองเฉลี่ยเกือบ 1,000 คันทุกวัน พิสูจน์ความแข็งแกร่งของแบรนด์อันดับหนึ่งในไทย บทเรียนจากแชมป์เก่า ก่อนจะไปดูของใหม่ปีนี้ เราต้องเข้าใจมาตรฐานที่ปีที่แล้วทำไว้ก่อน Motor Expo 2024 จบที่ยอด 54,513 คัน ตัวเลขนี้สอนอะไรเรา Toyota คือกำแพงเหล็ก กวาดไป 8,297 คัน พิสูจน์ว่าต่อให้ EV มาแรงแค่ไหน คนไทยยังเชื่อมั่นในแบรนด์เจ้าตลาด และระบบไฮบริด HEV BYD คือเบอร์ 2 ที่น่ากลัว ปีที่แล้ว BYD ทำยอดไปเกือบ 7,000 คัน ถ้ารวมเดนซ่าก็ 7,494 คัน สร้างปรากฏการณ์จองวันเดียว 1,600 คัน นี่คือจุดเปลี่ยนที่บอกว่า คนไทยเปิดใจรับ EV เต็มรูปแบบแล้ว การพ่ายแพ้ของรถหรูเบม BMW แซงเบนซ์ได้สำเร็จ เป็นสัญญาณว่าคนรวยรุ่นใหม่เริ่มมองหา performance และดีไซน์มากกว่าแค่ตราดาวบนฝากระโปรง แต่จุดที่น่าสนใจคือ ปีที่แล้ว Neta และ GWM ต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อติดท็อป 10 แล้วปี 2025 ล่ะ สถานการณ์มันพลิกผันไปหมด เพราะปีนี้มีผู้เล่นหน้าใหม่ที่โหดกว่าเดิมครับ สมรภูมิรุ่นเล็ก มาเริ่มที่segment ที่เดือดที่สุด รถยนต์ไฟฟ้าไซส์เล็ก หรือ City Car ปี 2024 เราฮือฮากับ Neta V ราคาถูกใช่ไหมครับ หรือ Dolphin ที่ลดราคาลงมา แต่ Motor Expo 2025 Geely เข้ามาทำลายล้างด้วยรุ่น Geely EX2 เจาะสเปค Geely EX2 ราคา เปิดตัวช็อกโลก 399,000 บาท 2,000 คันแรก แบตเตอรี่ 30 กิโลวัตต์อาววิ่งได้จริงประมาณ 280 กิโลเมตร จุดเด่น ภายในดูดีเกินราคา จอกลางใหญ่ วัสดุ soft touch ข้อสังเกต top speed ล็อกไว้ที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เน้นขับในเมืองล้วนๆ ถ้าหารถคันที่ 2 ของบ้านไว้จ่ายตลาด รับลูก แอร์เย็นเพลงเพราะ และไม่แคร์เรื่องขับทางไกล Geely EX2 คือคำตอบที่คุ้มที่สุดในรอบ 10 ปี แต่ถ้าคุณต้องขับออกจากจังหวัดบ้าง ผมยังเชียร์ให้ขยับไปเล่น Dolphin หรือรุ่นบนๆที่แบตใหญ่กว่านี้นะครับ อย่าเห็นแก่ของถูกจนลืมการใช้งานจริง ศึก Super SUV ตัวพ่อ ขยับมาที่รุ่นใหญ่ที่คนมีครอบครัวถามหากันเยอะที่สุด ปี 2025 คือปีแห่ง Performance SUV ครับ 1. BYD Sealion 7 หลังจากประสบความสำเร็จกับ Atto 3 ปีนี้ BYD ส่งสิงโตทะเลมาล่าเหยื่อ สเปค แพลตฟอร์ม E Platform 3.0 Evo มอเตอร์หมุน 23,000 รอบต่อนาที แรงจัด ชาร์จ DC ไวมาก 10-80%ใน 25 นาที ราคาเริ่มต้น 1.39 ล้านบาท ชน
Deepal
เต็มๆ ใครที่ชอบเทคโนโลยีBlade แบตเตอรี่ และศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วไทย ตัวนี้คือ Play Safe ที่แรงแล้วจบ
Deepal S07.
ปีนี้ปรับจูนช่วงล่างมาใหม่ ลบจุดอ่อนปี 2024 ที่เย้ยเกินไป เพิ่มแบตเตอรี่ให้วิ่งไกลขึ้นเป็น 500 กิโลเมตรใน WLTP ในราคาเท่าเดิม Wide Body ดีไซน์ล้ำยุค ประตูกระจกไร้ขอบ ใครสายแฟชั่น ต้องคันนี้ Honda CR-V HR-V ปี 2024 Honda ทำยอดได้ 5,000 กว่าคัน ปีนี้ยังเหนียวแน่นด้วย CR-V Minor Change จุดแข็งไม่ต้องรอชาร์จ เดินทางไกลช่วงเทศกาลไม่ต้องแย่งตู้ ใครที่บ้านมีรถคันเดียวและต้องเดินทางไกลบ่อยครั้ง Honda คือ Comfort Zone ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ราคาขายต่อยังไงก็แข็งกว่า EV จีนแน่นอน การกลับมาของนิสสันและรถไฮบริด จุดพีคของปี 2025 ที่ปีที่แล้วไม่มีคือ การตื่นของยักษ์หลับอย่างนิสสัน ปี 2024 นิสสันทำยอดได้ดีจากเซเรนาแต่ปีนี้ส่ง X-Trail e-Power Gen 2 มา ทำไมคันนี้ถึงน่าสนใจ มันขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100%แต่เติมน้ำมัน ระบบ e4OS ขับเคลื่อน 4 ล้อที่นุ่มนวลกว่ารถสันดาปทั่วไป และเกาะถนนหนึบมาก ราคา เปิดมา 1,699,000 บาท นำเข้า คำแนะนำสำหรับคนที่ไม่พร้อมจะเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่พร้อมจะติด wall box ที่บ้าน แต่อยากได้feeling การขับขี่แบบรถไฟฟ้า X-Trail ตัวนี้คือทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเสื่อมเท่า EV ล้วนๆด้วย ส่วน Toyota ปีนี้เอากระบะไฟฟ้า Toyota Hilux Travo E มาโชว์พร้อมขายจริง แม้ราคาจะแรง 1.49 ล้านปลาย แต่สำหรับกลุ่มธุรกิจ SME ที่ต้องการลด carbon footprint นี่คือตัวเลือกเดียวที่น่าเชื่อถือในตอนนี้ครับ ข้อควรระวังก่อนจอง สงครามราคายังไม่จบ ปี 2024 สอนเราว่า คนซื้อก่อนประเจิมก่อน ปีนี้ใครซื้อ EV จีนเผื่อใจเรื่องราคาลงอีก 5-10%ในปีหน้าไว้ด้วยนะครับ ถ้าทำใจไม่ได้ให้ไปรถญี่ปุ่น อะไหล่และการซ่อม รถที่ขายดีมากๆในงาน อย่างจีลี่หรือค่ายใหม่ๆ เช็คด้วยว่าศูนย์ซ่อมสีและตัวถังมีรองรับหรือยัง ไม่ใช่ชนทีรออะไหล่ 6 เดือน ดอกเบี้ย ปีนี้ดอกเบี้ย EV เริ่มขยับขึ้น โปร 0%เริ่มหายากคัน คำนวณค่างวดดีๆ ครับ สุดท้ายนี้ สถิติ 54,000 คันของปี 2024 จะถูกทำลายไหม ดูจากกระแสจีลี่ BYD และ Toyota ปีนี้ ผมว่ามีลุ้นแตะ 60,000 คันครับ
เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ ค่ายไหนมาแรงที่สุดในใจคุณ คอมเมนต์บอกผมหน่อย หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับสำหรับงาน Motor Expo 2025 ยังมีเวลาให้เดินอีกหลายวัน ใครว่างก็แวะไปเดินตากแอร์ดูพริตตี้ เอ้ย ดูรถกันได้ <laughs> ส่วนใครที่ไม่อยากไปเบียดคนไปที่โชว์รูมใกล้บ้านท่านได้เลย โปรโมชั่นเดี๋ยวนี้เขาออนไลน์ทั่วถึงกันหมดแล้วครับ ใครเชียร์ค่ายไหน หรือจองรุ่นไหนไปแล้ว คอมเมนต์มาขิงกันหน่อยข้างล่างครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ ถ้าชอบคลิปจัดหนักจัดเต็ม ไม่กักแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่อง Docar ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปลองขับยีลี่อีกรอบก่อน ติดใจราคาจริง ๆ สวัสดีครับ